สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำชุดวิชา สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า กฎหมายกระบวนการยุติธรรมเกี่ยวกับการควบคุมและปราบปรามอาชญากรรมที่สำคัญนะคะ และก็อาชญากรรมข้ามชาตินะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะอาจารย์จะขอแนะนำคำอธิบายเกี่ยวกับรายวิชานะคะ ซึ่งในวิชานี้นะคะเราจะมาศึกษาในส่วนที่เกี่ยวกับในเรื่องของวิวัฒนาการนะคะ นิยามนะคะ และความหมายของคำว่าองค์กรอาชญากรรม และองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะคะ ซึ่งสาระสำคัญของรายวิชานี้นะคะ เราจะดูในส่วนที่เป็นกฎหมายระหว่างประเทศก็คืออนุสัญญาที่เกี่ยวข้องนะคะ กับกฎหมายของประเทศไทยนะคะ นอกจากนั้นเรายัง จะมีในเรื่องของมาตรการต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามองค์กรอาชญากรรมในประเทศไทย รวมทั้งกรณีศึกษาที่น่าสนใจด้วยนะคะ ค่ะสำหรับปฏิทินการศึกษาของวิชานี้นะคะ เราจะมีการสัมมนาเสริมจำนวน สอง ครั้งนะคะ โดยครั้งแรกนะคะ เรากำหนดวันที่ สองถึงสาม พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และครั้งที่สองนะคะ เรากำหนดไว้วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ซึ่งนักศึกษาก็จะต้องส่งรายงานให้อาจารย์นะคะ โดยการกำหนดหัวข้ออาจารย์จะเป็นคนกำหนดหัวข้อให้นะคะ โดยที่นักศึกษาทั้งหมดจะมีหัวข้อรายงานที่ไม่ซ้ำกันนะคะ อาจารย์จะเก็บคะแนนสำหรับรายงานฉบับที่หนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นการรวบรวมข้อมูลในเบื้องต้นเกี่ยวกับหัวข้อที่ตัวเองสนใจเนี่ยจำนวน ยี่สิบ คะแนนนะคะ และสำหรับครั้งที่สองจะเป็นเนื้อหาของการวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์ในประเด็นหัวข้อที่ต่อเนื่องจากครั้งที่หนึ่งอีก ยี่สิบ คะแนนนะคะ นอกจากนั้นนะคะ อาจารย์จะมีการเก็บคะแนนที่เป็นกรณีศึกษา โดยเก็บคะแนนจากระบบออนไลน์นะคะ อีก ยี่สิบ คะแนน และรวมเป็นทั้งหมด หกสิบ คะแนนนะคะ เท่ากับว่านักศึกษาเนี่ยก็จะสอบปลายภาค สี่สิบ คะแนน รวมเป็น หนึ่งร้อย คะแนนค่ะ อันนี้คือวิธีการเก็บคะแนนนะคะ แล้วก็วิธีการวัดผลของรายวิชานี้ค่ะ สำหรับวิชาที่ สำหรับวิชานี้นะคะที่เราเลือกหน่วยมาสำหรับการทำ e-learning นะคะ เราเลือกทั้งหมด สิบ หน่วยจาก สิบห้า หน่วยนะคะ โดยหน่วยแรกที่เราเลือกมาก็คือในเรื่องของแนวคิดทฤษฎี แล้วก็นิยามของคำว่าองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะคะ ซึ่งผู้รับผิดชอบจะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรวิภาเมืองถ้ำค่ะสำหรับหน่วยนี้นะคะจะเป็นหน่วยที่มีความสำคัญมาก เนื่องจากจะเป็นหน่วยเริ่มต้นที่นักศึกษาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎี แล้วก็นิยามนะคะ นักศึกษาจะได้แยกออกว่าอาชญากรรมข้ามชาติมีความหมายในทางสากลเนี่ยคืออย่างไรนะคะสำหรับหน่วยต่อไปนะคะจะเป็นหน่วยที่สามนะคะ หน่วยที่สามจะเป็นเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติกับบทบาทของกระบวนการยุติธรรมไทยนะคะ ซึ่งเราได้ผู้ที่เชี่ยวชาญโดยตรงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะ ท่านอาจารย์เบญจพรวชิระวุฒิชัยนะคะ จะมาบรรยายในส่วนนี้ค่ะ สำหรับหน่วยต่อไปนะคะ จะเป็นหน่วยกฎหมายเกี่ยวกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติของประเทศไทยนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเราก็จะทราบว่าแต่เดิมเนี่ยองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยเราไม่มีกฎหมายเฉพาะนะคะ เราก็จะมาดูว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องของประเทศไทยตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างที่เกี่ยวกับองค์กรอาชญากรรมนะคะ ซึ่งผู้บรรยายจะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปวินีไพทองค่ะ นะคะสำหรับหน่วยต่อไปนะคะก็คือหน่วยที่ ห้า หก แปด นะคะซึ่งหน่วยที่ ห้า หก แปด เนี่ยจะเป็นหน่วยที่อาจารย์คืออาจารย์ดรสุภตาแผนวิชิตนะคะก็จะรับผิดชอบในการบรรยายนะคะคืออาจารย์จะเริ่มจากการที่อธิบายกฎหมายที่เกี่ยวกับการมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติของประเทศไทยนะคะและต่อด้วยกรณีศึกษาที่สำคัญก็คือความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ค่ะ สำหรับหน่วยต่อไปนะคะก็จะเริ่มเข้าสู่วิธีการสืบสวนสอบสวนนะคะเกี่ยวกับคดีองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเกี่ยวกับมาตรการพิเศษแล้วก็เทคนิคพิเศษต่างๆในแง่ของการสืบสวนสอบสวนนะคะซึ่งผู้บรรยายจะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรววิภาเมืองถ้ำค่ะ หน่วยต่อไปนะคะก็จะมาพูดในในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของการฟอกเงินนะคะว่าการฟอกเงินและการติดตามเส้นทางการเงินขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็มีกฎหมายนะคะที่มีมาตรการในเชิงป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินอย่างไรนะคะซึ่งหน่วยนี้อาจารย์จะเป็นผู้รับผิดชอบในการบรรยายนะคะ ต่อไปนะคะหน่วยที่ สิบสาม และหน่วยที่ สิบสี่ นะคะจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันก็คือในเรื่องของการคุ้มครองช่วยเหลือพยานและผู้เสียหายนะคะรวมถึงความร่วมมือระหว่างประเทศในเรื่องทางอาญาที่เกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะคะซึ่งผู้บรรยายทั้งสองหน่วยนะคะจะเป็นอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรววิภาเมืองถ้ำค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของการวัดผลนะคะซึ่งการวัดผลอาจารย์จะขอทบทวนนิดนึงว่าการสัมมนาเสริมสองครั้งของเรานะคะเรายังคงรายงานครั้งที่หนึ่งและรายงานครั้งที่สองเช่นเดิมนะคะโดยการเก็บคะแนนรายงานครั้งละยี่สิบคะแนนนะคะรวมสองครั้งเป็นสี่สิบคะแนนค่ะ นะคะส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะก็คือจะเป็นเรื่องของการเก็บคะแนนผ่านระบบออนไลน์ซึ่งอาจารย์จะมีกรณีศึกษาให้นักศึกษานะคะได้นำไปวิเคราะห์นะคะและมาแสดงความคิดเห็นกันนะคะผ่านระบบออนไลน์ซึ่งกรณีศึกษานะคะต่อไปอาจารย์จะมีโจทย์ให้พวกเราทุกคนนะคะได้ได้ได้วิเคราะห์ร่วมกันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเก็บคะแนนอีกยี่สิบคะแนนนะคะรวมทั้งหมดเราจะเก็บคะแนนทั้งหมดหกสิบคะแนนนะคะและนักศึกษาก็จะสอบปลายภาคอีกสี่สิบคะแนนรวมเป็นหนึ่งร้อยคะแนนค่ะอันนี้คือวิธีของการวัดผลและการเก็บคะแนนนะคะ ค่ะอาจารย์จะขออธิบายวิธีการเก็บคะแนนหกสิบคะแนนของเรานะคะสำหรับรายวิชานี้นะคะสำหรับการสัมมนาเสริมครั้งที่หนึ่งนะคะอาจารย์จะเก็บทั้งหมดยี่สิบคะแนนค่ะก็จะเป็นการจัดทำรายงานฉบับที่หนึ่งนะคะซึ่งนักศึกษานะคะจะได้รับมอบหมายนะคะให้ทำรายงานตามหัวข้อที่ไม่ซ้ำกันนะคะซึ่งในรายงานนะคะก็จะประกอบด้วยข้อมูลเบื้องต้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่ศึกษานะคะแล้วก็การรวบรวมค้นคว้าข้อมูลนะคะเกี่ยวกับกฎหมายนะคะตามประเด็นที่นักศึกษาศึกษานะคะซึ่งอาจารย์กำหนดไว้ว่า จำนวนหน้านะคะควรจะมีประมาณ สิบถึงสิบห้า หน้า เอ สี่ นะคะซึ่งสามารถดูแบบฟอร์มการเขียนรายงานได้ตามแผนกิจกรรมการศึกษาค่ะ สำหรับการสัมมนาเสริมครั้งที่สองนะคะอาจารย์จะเก็บคะแนนทั้งหมดอีกยี่สิบคะแนนค่ะซึ่งจะเป็นรายงานฉบับที่สองนะคะโดยรายงานฉบับที่สองนะคะก็จะเป็นการศึกษาเพิ่มเติมจากรายงานฉบับแรกนักศึกษาต้องมีการวิเคราะห์ในเชิงลึกนะคะรวมทั้งนักศึกษาจะต้องมีการนำกฎหมายต่างประเทศเนี่ยมาเปรียบเทียบตามประเด็นที่ตัวเองได้รับมอบหมายนะคะซึ่งคะแนนในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นคะแนนรวมกับครั้งที่หนึ่งก็คือจะเป็นสี่สิบคะแนนค่ะ นะคะ แล้วก็คะแนนอีกส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นคะแนนในส่วนที่เป็นออนไลน์นะคะ ซึ่งคะแนนในส่วนออนไลน์นะคะ อาจารย์จะมีการกำหนดกรณีศึกษา แล้วก็ประเด็นให้นักศึกษาได้วิเคราะห์นะคะ ได้วิเคราะห์แล้วก็อาจจะมีการแบ่งประเด็นนะคะ ให้นักศึกษาเนี่ยได้วิเคราะห์กันคนละมุมมองนะคะ ของกฎหมายของการบังคับใช้กฎหมายกับประเภทคดีอาชญากรรมข้ามชาตินะคะ แล้วเราก็จะทำการสอบในระบบออนไลน์กัน ก็คือเราจะมีการอาจจะประชุมร่วมกันในลักษณะเป็น video conference นะคะ แล้วก็ ให้ข้อคิดเห็นนะคะ รวมทั้งอภิปรายนะคะในประเด็นที่ได้รับมอบหมายไปนะคะ ซึ่งรวมทั้งหมดก็จะเป็น หกสิบ คะแนนนะคะ และนักศึกษาก็จะทำการสอบปลายภาคอีก สี่สิบ คะแนน รวมทั้งหมด หนึ่งร้อย คะแนนค่ะสำหรับรายวิชานี้นะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะสำหรับรายวิชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ คำอธิบายรายวิชานะคะ วิธีการเก็บคะแนน แล้วก็ปฏิทินการศึกษารวมทั้ง หน่วยที่เรามาทำระบบ e-learning นะคะ อาจารย์ก็หวังว่านักศึกษานะคะจะมีความสนุกสนานในการเรียนผ่านระบบออนไลน์ของชุดวิชานี้นะคะ แล้วก็นักศึกษาก็สามารถที่จะเข้าดูได้เรื่อยๆสำหรับ สิบ หน่วยนะคะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาในการที่นักศึกษาจะได้เก็บประเด็นนะคะ ระหว่างการขับรถนะคะ หรือระหว่างการทำงานถ้าเบื่อๆก็เข้ามาฟังนะคะ และจะเป็นประโยชน์กับเราตอนสอบปลายภาคค่ะ ซึ่ง สี่สิบ คะแนนอาจารย์มั่นใจว่า จะเป็นประโยชน์อย่างมากนะคะ ก็ต้องขอจบ ในส่วนนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ